มาอธิบายเซตเลิกใช้ถังลับแบบเต็มระบบพี่ครับเลิกใช้ถังลับทำยังไงจัด speed เซียงๆยังไง มารับชมคลิปนี้กันเลย ไอ ดี นี้ก็คือ ไอ ดี หัวกิวที่โหดที่สุดตอนนี้ตีบอสกิวไปถึงแปดร้อยห้าสิบล้านอยากรู้รายละเอียดเต็มระบบลุย สวัสดีครับวันนี้ก็ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็กลับมาตามคำเรียกร้องนะครับเรียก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 ร้องแล้วกันนะครับที่มีคนบอกว่าพี่ครับบอกวิธีการเลิกใช้เซตถังลับหน่อยใช้ยังไงผมบอกเลยนะผมดูหลายๆช่องมานะผมไม่ได้พูดนะแต่ผมเนี่ยทำ YouTube มาก่อนผมทำสายเกมมาก่อนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมทำเกมเศรษฐีแต่ผมเนี่ยมาทำรถผมก็เลยอยากมาทำเกมอีกครั้งเพราะว่ามันไม่ใช้งบเยอะนะครับผมมีหลายช่องครับ กระปิ๊บหยอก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 ครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็คือผมได้ ไอ ดี ของหัวหน้ากิวมานั่นเองครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปที่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้เนี่ยก็ให้ย้อนดูคลิปที่แล้วนะครับว่าการตีบอสกิวของผมเนี่ยอยู่ที่สามร้อยกว่าล้านแล้วก็ ไอ ดี สุลต่านที่ว่าเติมประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับตีอยู่เมื่อคืนประมาณห้าร้อยหรือหกร้อยผมจำไม่ได้แต่ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หัวกิวนะครับตีอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบล้านโดยประมาณซึ่งโอ้โหที่สุด ในเซิร์ฟแล้วก็รวมเซิร์ฟของผม ย้ำว่าของผมแล้วกันเนาะส่วนตีบอสเขาตียังผมไม่รู้เดี๋ยวผมไม่ไม่ดูวันนี้คือรีวิวเซตเลยโอ้โห ได้อ้วนไฟกันแล้วอ่ะนี่ก็คือเซตตีกระดูกนะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงแบบละเอียดนะครับฝากถึง คือผมรู้นะว่ายูทูบเบอร์ที่ทำช่องเกมเนี้ยอายุไม่เยอะเพราะว่าผมเนี่ยทักไปคุยไปแล้วและผมเนี่ยจะแบ่งปันเซตนี้แล้วแต่ผมไม่แบ่งปันผมกักผมก็เลยกลับมาทำเองแม่งเลย <laughs> อ่านะครับเพื่อนๆเซตตีกระดูกไอดีนี้ผมขอชี้แจงแบบละเอียดเลยอาจจะช้านิดนึงเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมาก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 นะครับมา รายละเอียดแรกเลยนะครับเพื่อนๆหัวเรน่า speed เสียงเสียงจัดยังไงอะไรยังไงมาดูกันครับวิธีการจัดผมรับจัด ไอ ดี ด้วยนะครับก็คือจัด ไอ ดี ประมาณนี้เลยอยู่ที่สามร้อยบาทสองร้อยถึงสามร้อยบาทแล้วแต่ ไอ ดี นะครับแต่ผมบอกเลยพลังเพิ่มแล้วก็ กระดูกอะไรไม่หายแน่นอนนะครับ <coughs> มาดูกันที่ถังเฉินนะครับ ถังเอ่อเอาเป็นเซียงเซียงก่อนแล้วกันเพราะมีคนอยากรู้เซียงเซียงอย่างเดียวหลักๆแล้วคือเซียงเซียงทำไมเซียงเซียง speed น้อยกว่าเฉินพี่ครับเซียงเซียง speed น้อยกว่าเฉินทำไมครับไม่ยากเลยครับวงแหวนวงแรกนะครับไม่ต้องใส่ speed เลยนะ วงสามเป็นแสนปีก็ได้ไม่แสนปีก็ได้ใส่เป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับก็วงแหวนสี่เนี่ยใช้แค่สอง turn ก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะก็ใส่วงแหวนอะไรก็ได้หลักๆใช้แค่วงสอง หนึ่ง สอง สามนะครับแค่นั้นส่วน กระดูกอ่าอันนี้ของหัวกิวเขาก็ใส่เป็นแบบนี้มาโอเคครับเพื่อนๆขออภัยด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยผมลงคลิปไปแล้วแล้วคลิปมันค้างนะครับก็มาต่อกันใหม่แล้วกันคือขอโทษด้วยนะแต่ผมรับให้ชมคลิปแบบต่อต่อเนื่องกันนะแต่ผมขอโทษด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ผมลงไปแล้วรอบนึงแล้วก็อันนี้คือลงใหม่ก็เสียเวลานิดนึงนะครับเพื่อนๆมาก็ต่อจากเซียงเซียงนะครับเซียงเซียงก็จะเป็นวงแหวนสอง หนึ่ง สองคือตอนแรกผมละเอียดมากแต่ตอนนี้อาจจะแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะไม่ต้องใส่วงแหวนแสนปีนะครับเพื่อนๆเพราะมันไม่จำเป็นต้องใส่วงแหวนแสนปีไม่ว่าจะโดน stun หรือไม่โดน stun รอบของถังเฉินเนี่ยจะผ่านไวมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่วงแหวนแสนปีเนาะ ก็ ค่าพรสวรรค์ก็อัพเป็น เอช พี หรือว่า เอ ที เค แต่อัพเป็น เอช พี ดีสุดนะครับ อ่าแล้วก็ speed ของเซียงเซียงนะครับทำยังไงให้ speed น้อยกว่าถังเฉินนะครับก็คือนี่เลยครับกระดูกหัวนะครับไม่ต้องอัพ เอช พี ดี กระดูกลำตัวนะครับไม่ต้องอัพ เอช พี ดี ก็คือ speed นั่นเองกระดูกขาสองข้างไม่ต้องอัพ เอช พี ดี นะครับเอาอันไหนมาใส่ก็ได้เอาหนึ่งดาวมาใส่ก็ได้ไหมเราไม่จำเป็นต้องใส่หกดาวเลยคือหกดาวมีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใส่แค่หนึ่งดาวก็พอนะครับเพื่อนๆประมาณนั้นเอ่อ speed ของเซียงเซียงเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับถ้าเกิดเราใส่กระดูกนอกเป็นแบบปกตินะครับแต่อันนี้ก็คืออ่าพอหลังจากเซียงเซียงแล้วใช่ไหมก็คือถังเฉินครับผมไม่รู้ว่าคลิปตอนแรกอยู่ถึงไหนนะถังเฉินนะครับก็คือ speed หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถามว่าบางคนเนี่ย speed ไม่ถึงหรอกบางคน speed จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยอะไรบ้างนะครับเทคนิคการเอา speed เอามาจากไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือเหมือนเดิมเลยกระดูกส่วนหัว ลำตัวขาสองข้างนะครับเหมือนกันครับนี่ครับ กระดูกลำตัวเฉพาะนะครับเราสามารถย่อยออกมาได้แล้วเราก็สามารถเอามาอัพ เอ ที เค เอ้ย เอช พี ดี ได้นะครับเพื่อเพิ่ม speed ได้อีกนั่นเองนะครับแต่อันนี้คือเราเอา cri dam กับ เอ ที เค ไปเนาะ เพราะว่า speed เนี่ยมันถึงแล้วนี่นะครับกระดูกลำตัวนะครับก็จะมี เอช พี ดี ก็คือใครที่ว่าเป็นแบบสามดาวสี่ดาวรหัสใหม่ๆนะครับก็แนะนำว่าให้อัพ เอช พี ดี ไว้นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากก็คือ speed นั่นเองนะครับนี่ก็คืออัพ เอช พี ดี หมดเพราะว่ามันหกดาวแล้วไงแต่จริงๆของผมสี่ดาวก็อัพ เอช พี ดี นะแต่ช่วงแรกอะของผมตอนนี้มันเป็นสี่ดาวรอบแรกผมไม่ได้อัพ เอช พี ดี ผมก็ทำการย่อยใหม่แล้วก็บวกใหม่นะครับก็คือให้มันได้ เอช พี ดี ให้ให้ถังเฉินมันเยอะนั่นเองก็คือ speed ถังเฉินอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้แล้วเพราะเซียงเซียงทำได้น้อยสุดก็คือหนึ่งร้อยสิบเก้าสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับ อ่าวงแหวนของถังเฉินก็ใส่เป็น cri dam สามวง cri rate หนึ่งวงนะครับแล้วก็จะเป็น cri dam หมดเลยเน้นเป็น cri dam นะครับเพื่อตี skill สาม cri dam รานนี้อยู่ที่แปดร้อยนะครับ cri rate อยู่ที่สองร้อยห้าสิบทำไม cri dam ต้องเยอะนะครับเพราะว่าวงแหวน skill สามนะครับ skill สามนะครับเมื่อตีจะทำ damage สูงขึ้นถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นจาก cri dam นั่นแหละก็คือยิ่ง cri ยิ่งเพิ่มนะครับประมาณนั้น ปอไซซี่พี่ครับใส่วงแหวนสอง สอง สอง หนึ่ง สองหรือว่าหนึ่ง สอง สอง สองดีครับผมยังคิดไม่ออกเลยส่วนตัวตอนนี้ยังใส่หนึ่ง สอง สอง สองอยู่นะครับอนาคตก็ไม่แน่ว่าสอง สอง หนึ่ง สองก็ได้นะครับอนาคตเนาะมันจะเป็นเซตจบไวแล้วก็ไม่เสีย turn มากเกินไปนะครับแต่มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆขึ้นมานะครับปอไซซี่นะครับก็จะเป็นกระดูกอัพเป็นสองแดงนะครับแล้วก็อัพเกรดเป็นชีพจรอีกขั้นหนึ่งก็คือชีพจรระดับสองนะครับแล้วก็แนะนำเลยว่าให้ทำกระดูก สีม่วงสิบหกดาวแล้วก็กระดูกแดงนะครับให้สองชิ้นนะครับประมาณนั้นส่วนทางเฉินก็ทำแค่ดาวเดียวก่อนก็ได้อนาคตเราก็ค่อยทำสองดาวเพราะว่าทางเฉินก็ดีสองดาวก็ดีแต่ปอไซซีนะครับสองดาวแล้วก็อันเนี้ยเมื่อเป็นชีพจรอีกชีพจรหนึ่งเนี่ยจะดีกว่านะครับก็คือทุกครั้งที่ turn ของศัตรูเขาจะได้รับ damage สูงขึ้นถาวร ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดหกขั้นก็คืออยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ เยอะมากเพิ่ม หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับ damage หลักอีก ไอ ดี นี้ก็คือที่ตีอยู่ แปดร้อยห้าสิบ ล้านของรหัสเมื่อวานนะครับอ่าวงแหวนของขีลมนะครับก็จะเป็น สอง หนึ่ง สอง สอง ใส่เป็น เอ ที เค หมดเลยนะครับ วงแหวนนี้ก็มันรู้สึกมันจะออก auto นะเพราะฉะนั้นเราใส่แสนปีไปได้เลยแล้วก็อันนี้เป็นแหวนแมงป่องนะครับแสนปีคลิปอาจจะไม่ละเอียดนะครับเพราะตอนแรกผมถ่ายไปแล้วอันนี้ก็คือผมมาเก็บรายละเอียดให้เฉยๆเพราะว่ามันพังนะครับนี่ก็คือใส่ยี่สิบดาวยี่สิบดาวก็คืออัตราเสริม damage ทวีคูณนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาใส่อันนี้เป็นเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ชอบ นะแต่จริงๆก็ตีแสนปีหมดแล้วแหละแต่มันไม่ติดดาวเนาะ อ่ากี่ลมก็อัพเป็น เอ ที เค นะครับเพื่อนๆประมาณนี้ส่วนหัวเลน่าก็จะใส่เป็นสอง สอง สอง หนึ่งนะครับวงแหวนหัวเลน่าต้องเป็นสีแดงวงแหวนสี่แสนปีเท่านั้นนะครับสายงูแสนปีถึงจะดีที่สุด ก็ speed นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยหัวเลน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสามก็ได้ปอก็หลุดหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้า ปอให้น้อยกว่าหัวเลน่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เย่หัวเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นมากสักเท่าไหร่แต่เย่หัวเนี่ยห้ามใส่วงแหวนแสนปีนะครับถ้าเกิดว่าใครห้าแดงนะใส่วงแหวนแสนปีได้แค่วงแรกนะครับวงสองห้ามใส่เพราะถ้าใส่วงสองเนี่ยมันจะทำให้ turn มันเพี้ยนและมันก็จะช้าขึ้นคำว่าเพี้ยนเนี่ยเพี้ยนในที่นี้ก็คือ turn มันจะช้าขึ้นนั่นเองนะครับก็เมื่อซ้อนทับถึงสามสิบชั้นนะครับเย่หัวจะแทรกเมื่อเซียงเซียงดึงถังดึงปอนะครับเย่หัวก็จะเด้งมาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะแทรกขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นแสนปีด้วยอู้ สุดยอดว่ะ อันนี้เพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าขั้นนะครับก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆและอันนี้ก็เพิ่มอีกนะครับประมาณนี้เย่หัวอัพเป็น เอ ที เค ให้หมดเลยนะครับส่วนกระดูกก็ใส่เป็นสีฟ้าก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะจัดยังไงก็ได้แต่ถ้าจัดแบบนี้คือตีได้เยอะแน่นอนนะครับนี่ ก็คือหลักๆก็เราต้องดูกระดูกส่วนนอกด้วยนะครับ ส่วนหัวเลน่าเนี่ยก็ใช้เป็นกระดูกสีฟ้านะไม่จำเป็นต้องใช้สีม่วงนะครับเพราะสีม่วงเนี่ยให้เราไปใช้ใส่ปอไซซีเท่านั้นปอไซซีก็สีม่วงสิบหกดาวสีแดงใส่ไปเลยสองชิ้นนะครับประมาณนั้นกี่ดาวก็ได้แล้วแต่ สี่ดาวก็ได้หกดาวก็ได้นะครับประมาณนี้ส่วน หลักๆแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วข้อมูลคลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดเออแล้วก็บางคนบอกว่าพี่ครับเอา crit dam crit rate มาจากไหนครับนี่เลยครับ การอัพปีนะครับเพื่อนๆอัพอายุนั่นเองอัพอายุตอนนี้นะครับได้ crit rate อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จุดหกหก นะครับ crit dam อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามสอง มาดูกระดูกอันนี้กัน กระดูกอันนี้เราเน้นเป็นแค่อายุอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆชีพจรเนี่ยไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่เอ่อชีพจรก็สำคัญนะแต่ผมเน้นเป็นอายุก็คือเพิ่ม crit dam นะครับอันนี้ crit dam สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ crit rate สิบห้าจุดเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือพอมันคิดมา top ๆกันแล้วเนี่ยมันเพิ่มเยอะมากๆนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดเหมือนตอนแรกตอนแรกผมอัดไปยี่สิบกว่านาทีนะครับก็คือขอโทษด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราจะลงใหม่ให้ดูนะครับประมาณนี้อ่ะ หลักๆก็การทำเซตประมาณนี้เลยครับแล้ววิธีการเล่นเนี่ยก็คือ ถังเฉินนะครับหนึ่งแปะสองแปะ turn หนึ่งถังเฉินจะได้สองแปะนะครับเราก็นับไปพอครบสิบแปะเนี่ยพอ turn ต่อไปเราก็ตีธรรมดาเลยครับเปรี้ยแล้วเราก็ปล่อย auto ถังเฉินเหมือนเดิมนะครับให้มันครบสิบแปะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆไม่น่ามีอะไรแล้วครับส่วนใครที่ชอบแล้วก็ลืมกดไลค์กด subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับติดตามอะไรถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยังไงผมขอโทษด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยผมชี้แจงไปละเอียดมากอ่าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ละเอียดสักเท่าไหร่แต่ฝากเพื่อนติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้การทำ speed เซียงๆให้น้อยกว่าถังเฉินทำยังไงก็ประมาณนี้ หรือถ้าจะเอาให้ดีกว่านี้นะครับก็คือเราถอดกระดูกส่วนนอกเลยครับ นี่ครับถอดกระดูกส่วนนอกครับพอเราถอดกระดูกส่วนนอกปุ๊บเซียงเซียงจะเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าตามที่ผมบอกเลยนะครับแต่ใส่ไว้เหมือนเดิม ไอ ดี เขา ไอ ดี เขาโอ้โหอันนี้มีตั้งสองอันเลยเนี่ย อ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คืออันนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ด้วยเห็นไหมหลังลูกทีมทั้งหมดลงมือตนเองจะได้รับ damage ลดลงอ๋อไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ งั้นไม่ใช่ดิตอนแรกอ๋อตอนแรกนะครับมันจะเพิ่ม damage เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อัพเป็นสายสองหมดแล้วนะรู้สึกว่าจะอัพเป็นสายสองหมดแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆก็ปอไซตี้แนะนำว่าใครที่ทำถังเฉินเป็นของตอนแรกนะครับก็คือสองแดงอยู่ให้มาทำเป็นปอไซซีสองแดงแล้วก็อัพเป็น กระดูกส่วนนอกสายสองนะครับกระดูกถังเฉินก็สายสองเหมือนกันนะครับประมาณนั้นอัพสายสองยังไงก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆเอ่อเราเอาเป็นตัวไหนที่ยังไม่ได้อัพเอาเป็นตัวนี้แล้วกันอ่านี่ก็คือจะเป็นกระดูกแดงอ่ะอันนี้ก็อัพหมดแล้วนะครับ อัพหมดแล้วอ่ะ คือมันอัพเป็นสายสองหมดแล้วนี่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 อ๋ออัพแล้วเหมือนกัน ไอ ดี นี้อัพเป็นสายสองหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซตตีกระดูกแบบเลิกใช้ถังลับนะครับการันตีอยู่ที่แปดโหดแน่นอนอะโหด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 คำเดียวว่าโหดนะครับฝากเพื่อนติดตามไปด้วยแล้วกันถ้าเกิดชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับใครไม่เข้าใจรายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังอีกรอบหรือว่าย้อนกลับไปดูวิธีการตีก็ได้นะครับอันนี้คือผมมา สอนจัดเซตเฉยๆแล้วกันประมาณนี้นะครับชี้แจงแบบละเอียดเลยแต่มันไม่ละเอียดเหมือนคลิปแรกครับที่ผมทำฝากเพื่อนติดตามไปด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ